สวัสดีครับ ผมนายแพทย์อภิวัฒน์พิริยชัยโยนะครับ หรือว่าหมอต้น AF นะครับ ก็ตอนนี้เป็นแพทย์ด้านศัลยกรรมความงามและก็ anti aging อยู่นะครับ เปิดคลินิกอยู่ที่แจ้งวัฒนะปากเกร็ดครับ API Clinic ครับผม ก็ก่อนที่จะเริ่มใช้โปรแกรมนี้นะครับ ปัญหาอันดับแรกเลยก็คือการที่จะเอาข้อมูลต่างๆของคนไข้นะครับ ก็จะต้องเข้ามาในที่คลินิกเท่านั้น เพราะว่ามันจะอยู่ในเครื่องคอมเครื่องเดียวนะครับ แต่ว่าใช้โปรแกรมนี้เนี่ยเราสามารถเข้าถึงข้อมูลได้จากทุกที่เลยนะครับผม แล้วก็อีกอันนึงก็คือเอ่อรูป before after นะครับ โดยเฉพาะในรูปในเรื่องของการศัลยกรรมความงามก็จะต้องมีเรื่องของรูป before after เป็นหลักใช่ไหมครับ การเข้าถึงรูปเนี่ยแต่ก่อนก็จะต้องเข้ามาที่คลินิกอย่างเดียวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่สามารถคอมเมนต์อะไรในรูปได้เลยนะครับ แต่โปรแกรมนี้เนี่ยเราสามารถเข้าถึงรูปได้จากทุกที่นะครับ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ว่าเราทำอะไรกับคนไข้ไปได้บ้างในรูปนั้นเลยครับผม อันดับแรกนะครับ ประทับใจตรงที่ในช่วงแรกที่มีการใช้โปรแกรมนี้นะครับ ก็จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เราได้ feedback กลับไปให้ทางระบบนะครับ ระบบก็ได้จัดการแล้วก็แก้ไขในให้ตรงจุดนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดความประทับใจนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจก็คือระบบมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็จะมีการส่งมาให้อัปเดตโปรแกรมอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็เป็นจุดที่ประทับใจครับผมครับสำหรับสุดท้ายนี้นะครับ ผมหมอต้น เอ เอฟ ก็ขอฝาก API Clinic นะครับ อยู่ที่แจ้งวัฒนะปากเกร็ดนะครับผมใครที่อยากทำศัลยกรรมจมูกนะครับ ก็เข้ามาปรึกษาได้นะครับ เพราะเรายึดหลักความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับ แล้วก็ความสวยก็จะตามมานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ